ผมก็สดๆนะ ปลอดสารพิษปลอดภัย เด็ด สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับพี่โด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดหมวกหน่อยให้เห็นหน้า เดี๋ยวเราจะ แดดร่มลมตกฮะพาไปเดินในสวน
ไป
ไปเก็บชะอมกัน ครูตั๊กหาหมวกกัน กลัวดำ เซรั่มก็ยังไม่ได้ซื้อ
สวัสดีค่ะ
ไปนี่ชุดเก็บอะไรเนี่ย
ชุดเก็บชะอม
แล้วจะทำอะไรเก็บชะอมไปทำอะไร
เก็บชะอมไปผัดไข่นะคะ ผัดไข่ชะอมผัดไข่วุ้นเส้นชะอมค่ะ
เดิน
โหชะอมงามมากเลยในนี้นะ
นี่อ่ะเอาอ่อนๆใช่ไหม
อ่อน
ที่จริงฝั่งนู้นนี่เขาเพิ่งตัดไง แต่ว่ามันเพิ่งแตกใช่ไหม
ๆ นี่
นี่เขาเพิ่งตัด มีฝั่งนู้นอ่ะเป็นต้นใหญ่เลยแต่ว่าครูตั๊กบอกขี้เกียจเดินแดด ขนาดแดดอ่อนๆโดโดถือคุณให้โดโดถือ
หยาบหยาบ
ก็หัดให้รู้จักว่าอะไรมีหนามจะได้ถือเป็น
โอ้นี่ไงสะเดา
อ๋อนี่ต้นนั้นต้นสะเดาเหรอ
สะเดา ใช่ สะเดา อ่อนมากเลยค่ะ
คุณหันทางนี้ด้วยว่าหน้ามันดำ
หน้าดำ
หอมมาพอเด็ด คุณหันทางนี้ เมื่อกี้ เดี๋ยวจะหาว่า จะมาเร่งบอกให้ซื้อเซรั่ม ถ่ายภาพออกมาตัวดำ เก็บชะอมฮะ
ชะอมงามงาม
นี่มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะมะพร้าวน้ำหอมแบบต้นเตี้ยนะ นี่ฮะนี่ สวนมะพร้าวน้ำหอม ก็เป็น ในรอบเดือนฮะ ในหลายๆเดือนแหละที่เราได้เปิด หน้ากากไม่ต้องใส่แมสในที่โล่งๆนะ เสียงนกนะร้องกัน นกพวกนี้มากินหอยมั้ง นะนกน่าจะมากินหอย
เดี๋ยวเย็นๆมาถ่ายใหม่ก็ได้
หาหอยกิน เยอะไหม
เยอะมากเลยสะเดา
ไม่เราต้องใช้เยอะไหม
เยอะเอาเยอะ
ไม่ต้องเยอะหรอกเอาไปแค่พอผัด
อ่า
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยถ้าจะเก็บกลับบ้านก็ค่อย มาเก็บอีก
ไม่เหนื่อยนะ
โดไปช่วยแม่ถือสิ ให้โดโด้ถือแต่จะได้หัดกำถ้ากำมากก็เดี๋ยวหนามตำ
ไม่ใช่หนักหนักระวัง
ข้างหลังนั่นสะเดาใช่ไหม
ใช่สะเดา
ก็เราอยู่ที่บ้านสวนลาภวิไลพงษ์ฮะคลิปนี้
บุ้งก็งามงาม
นี่แซวเขามาเก็บกันไปแล้วเนี่ยเขาเก็บขายใช่ไหม อันนี้เป็นนาผักบุ้งฮะที่เขาเก็บไปขาย นี่ลักษณะเหมือนกับเขาเก็บไปขายบ้างแล้วล่ะ เก็บไปผัดไหม มันไม่มีแล้วนะเขาเด็ดยอดไปหมดแล้ว ลมพัดแรงมากเลยฮะนี่เพื่อนๆดู ใบกล้วยแตกหมดเลย เดินไปอีกไปนู้นตรงนู้นน่ะตรงนู้นต้นงามๆเดินไป มาดูเล้าห่านเนาะ เล้าห่านนี่เขาล้อม แล้วก็ทำอันนี้เป็นบ้านให้มัน แต่ตัวมันคงไปเดินเล่นแถวไหนแล้วล่ะ ที่เห็นตัวตอนต้นคลิปอ่ะไม่ใช่ต้นคลิปตอนคลิปแรกฮะ EP 1ของปลีกวิเวกมา นี่อยู่นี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 ่
ไม่
อะไรอ๋อ
นี่ห่าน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  นี่มาดูโดมาดูนี่โดตัวอะไร โดมาดูตัวอะไร
ห่าน คุณจะตั้งห่าน
ดูตัวอะไร ครูตักกลัวห่านก็กลัว
จ้า
โดนี่ตัวอะไรเนี่ยเดินหนีไปนู่นแล้วไปละ เขาล้อมไว้ไม่ให้มันหนีไป
จ้าจ้า
นี่เขาตัดแล้วนะเพราะมันแตกเยอะ
แตกยอดนะอ่อนๆนะ
อันนี้เราก็เลยได้ยอดอ่อนใช่ไหม
ใช่
อันไหนจะอร่อยกว่ากันนะ เห็นฝั่งนู้นเขียวอือเลยมันน่าจะอร่อยกว่าไหมแก่ๆ
แล้วแต่ชอบ แตกยอดเราเลย
เพิ่งแตก ปกติเขากินอ่อนหรือแก่ล่ะ
อ่อน
แต่ผมเห็นตอนนั้นผมชอบกินที่เขียวแก่ๆผมชอบ เดี๋ยวเราเอาไปผัดอะไรนะเมนูอะไรนะ เมนูอะไรนะ
ผัดไข่ชะอมผัดวุ้นเส้นไข่ชะอม
โอเค มันออกมาจากนาผักบุ้งทอดยอดขึ้นมานี่คุณเนี่ยมายอดอ่อนๆเนี่ยมีเยอะๆเราเก็บไปได้ เก็บไปผัดน้ำมันนะอร่อย
จัง อ๋อ
โดร้องเพลงฟังหน่อยสิ
เราไม่ฟัง
เพลงอะไรดี ใครจะชิง
ใช่ หนึ่ง
เรา
อ่ะเหรอ
หนึ่งสองสาม
ใครจะชิง
เราร่วม
เดิน
อ่ะเร็ว ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวใช่ไหม อ่ะ
หนึ่ง
ชื่อเพลงอะไรไม่รู้แหละ
หนึ่ง
ต้องร้องนำให้เขา อ่ะโลลองร้องสิ
โดดลองดิน
1 2 3
หนึ่งสองสาม
ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา ให้ตัวเรารู้เรา
หนึ่งต่อหนึ่งต่อ หนึ่งต่อหนึ่งต่อตามใครจัดชิงใครจัดช่างมันก็ช่างกลัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขากะไรใครจะจะให้กัดแจ้งเป็นไก่แกล้งเป็นขยันขยันก็ให้ช่างหัวมันโนให้ปล่อยเขาไปใครจะจมได้เดิดว่าประเสริฐเลิศโล ตัวเรารู้อยากเราอยู่ดอยเขาโดนเขาจมไปแต่ดาดาดาเดียดเนนาเดียดอินทรีก็เรารู้ตัวดีปล่อยเขาทำไป เกิดเป็นมนุษย์แน่หนุนแน่แต่ดาวไรมากมายในความอนัตตา โลกไปทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเตือนกันนอไปบาชาชีวิตยังมีตั้งความดีไว้เถิด จะเอาอะไรเธอละโลกโลกไม่มีความมั่นคงนั่นทีเลยปัญหาเกิดแก่เจ็บตายได้ไปยุบมันตาคายเนินกัน
ต้องไปป่า
ล้วนอนิจจาปล่อยวางมันเจีย ตุ่มน้อนี่นะ เด้อเด้อเด้อ เด้อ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 
อ๋อเอาใบตองลืมเอาใบตองห่อ
เอาใบตองมาห่อ
ไม่ใช่ใบตองห่อ ระวังหนามนะ
ใครจะเมินใครจะมองอย่าจะต้องไว้วันถ้าจะไต่ร้ายกันนะต้องสนใจใครจะดีใครจะเลวมันก็เรื่องของเขาเนี่ยเนี่ยนินตาลาหน่อย ห้ามไป
เอาไปห่อไอ้เวลาผัดเสร็จแล้วผัดใส่ใบตอง
ใครจะล้อใครจะด่านะต้องนะ ใครจะต้นได้ไม่ต้องนะต้องไต่ใจใครจะคิดไต่ความนะนอนจิตหากตัวเราไม่ผิดจะไม่คิดยังไง
ใส่ใบตอง
ไปยัง
เกิดเป็นมนุษย์
อ่ะร้องดีๆโด้ร้อง
แล้วคุณลุง
ป่า
ช้าๆเกิดเป็นมนุษย์
เกิดเป็นมนุษย์โน่นได้ละพ่อหนูดังพ่อหนูดังห้องไม้ลมพัดโลโลกาบโลไปทำไม โลไปทำไมถ้าโล โลไปทำไมละโลโลไม่มีความมั่นคง ไม่ จะเอาอะไรนะ ชีวิตยังมีตั้งความดีไว้เกิดได้ไหมเสียชาติเกิดนะน้องไอ้มา บอกว่านั่นคือตัดทามองเนี่ยเนี่ยดาบตำเนียงหน้าเมน หน้าเม้นขึ้นมาจะเอาอะไร จะเอาอะไรกันนะตา
จบยังเนี่ย
นะ
จบแล้ว อ่ะไปเดี๋ยวไปดูครูตั๊ก ผัดกันนะครับเมนูนี้
อะไรนะครับ
จะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาดูกันครับ
ใช่
เด็ดชะอม
ตั้งเด็ดชะอมก่อนค่ะ
จะเรียกโดโด้มาช่วยเด็ดก็ไม่ได้ฮะเดี๋ยว
น้ำมันจะตำ น้ำมันคมมาก พี่ตั๊กก็โดนไปหลายจุกเลย อ่อนมากเลยค่ะชะอมอ่อน
นี่ปลอดสารด้วยนะปลูกริมรั้วไม่มี ไม่ได้
ไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรเลย
คือไม่ได้ทำขายอะฮะ ท่านเจ้าของสวนเขาปลูกไว้เพื่อเป็นรั้
ปลูก เป็นรั้ว
วกินได้
ผักสวน
ก็ตัดเนี่ยที่เห็น
ผักสวนครัวรั้วกินได้
นั่นนะตัดทิ้งไปตั้งเยอะนะนู่นครับมุมไกลนู่นเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมองเนี่ยมุมไกลเนี่ย
มีแต่ชะอมมะพร้าว
นั่นน่ะคือชะอมสุดนั่นน่ะเขียวๆเป็นรั้วนั่นน่ะอันนั้นยังไม่ได้ตัด
มะละกอ
เดี๋ยวถ้า ผู้ดูแลตอนเย็นว่างเดี๋ยวจะวานให้เขาเด็ดสักหอบนึง
เย็น
เนาะ ซื้อเขาจะได้เป็นกำลังใจให้เขา
ให้คนสวนเก็บให้
คือเจ้าของไร่เขาไม่ได้ขายหรอกแต่ให้เขาเก็บแล้วก็ให้ตังค์เขาแหละ เขาจะได้มีกำลังใจทำงาน
ให้คนสวนเขา
แจ๋วเด็ดเร็วๆ
มันปักมือ
ก็เรื่อยๆนะฮะนั่งกันลมพัดเย็นสบายครับ คลิปนี้คลิปที่3หรือ4แล้วมั้งที่เราอยู่ในสวนนี้แต่ละเมนูว่ากันไป ชะอมหอมเด็ดไปก็หอมชะอมไป นี่ปั่นทำอะไรนะคุณ
อันนี้จะปรุงต้มแซ่บค่ะไม่มีครกก็ใช้ปั่นนิดนึงค่ะ
นี่ก็แค่พริกกระเทียมใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้เอาครกมา
อันนี้กดหรือยังเนี่ยยังใช่ไหม
กดแล้วถ่ายเลยนั่น ตอนที่ไอ้เนี่ยจะให้คุณตั๊กดูเขาบอกเอาไม่ต้องละเอียดมาก อีกเนาะ
พริก อีก อีก อีกนิดนึง ค่ะอีกนิดนึง อีก
ให้คุณตั๊กดูไป
โอเค
เดี๋ยวให้ดู
ไม่ใส่นะ
ประมาณนี้โอเคยัง
โอเคแล้วดีมาก
<laughs> นึกว่าคุณตั๊กลืมกด
ไม่ใช่
อันนี้นะอ่ะเอาไป
ใส่นี้
อันนี้คือไปใส่ต้มยำกับ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกับ
กับผัด
ผัด
อันนี้พอค่ะ
เสียดาย คนอยู่บนบ้านกะเพราอยู่นะ
ต้มแซ่บ
โอเค
เดี๋ยวแม่ขอกินน้ำหน่อย
พร้อมแล้ว เรื่องกับชะอมของเรา ต้องแซ่บแน่นอน ใส่ไข่ บรรยากาศดีๆกับข้าวต้องอร่อยแน่นอนฮะ แล้วก็ชะอมก็สดๆนะ ปลอดสารพิษปลอดภัย เด็ดเองกับมือ
รอไข่เซ็ตตัว
หอม หอมพริกกับไข่
ใช่ ใส่วุ้นเส้นค่ะ
เส้น การเบาไฟคือยกกระทะออกนะคุณตั๊ก
อืม
<laughs> พอเทเบิลอย่างนี้ ไม่มีการหลีไฟ หลีไฟก็คือยกกระทะหนี
ใส่น้ำมันหอยค่ะ
ซั่ว
ค่ะใส่น้ำปลานิดนึงจริงๆต้องใส่ซอส
น้ำปลา
ปรุงรสนะคะ
เรามาปิกนิกแบบนี้ ทำยังไงก็อร่อย บรรยากาศมันได้ก็กับข้าวก็อร่อย
เรามาปิกนิกมันไม่ต้องอะไรมาก
ใช่
เป็นเส้นแช่ไปแค่5 นาทีนะเนี่ย
แล้วกินแค่3คนเนี่ยกับข้าวเยอะแยะเลย <laughs> วันนี้
ค่ะใส่ชะอมค่ะ
หอมชะอมลงแล้วหอมฟุ้งขึ้นมาเลย
ใส่ผัดชะอมวุ้นเส้นนะคะ
ชมบรรยากาศไปด้วย
โอเคค่ะได้ ปิดแก๊สเลย
เรียบร้อย
ผัดวุ้นเส้น
ครับ น่าอร่อย
เอา ผัด กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย กุ้งอบวุ้นเส้น โอ้
เรียบร้อยไหมหอมฟุ้งจรุงใจ
ค่ะ
น่ากินน่ากิน
อันนี้
แบงแบงพันห้า
<laughs> กับบรรยากาศ
ผัด ไข่ใส่วุ้นเส้น ชะอม FC ไปทานด้วยกันนะคะ
กับบรรยากาศสวน
ไม่ชิม
บ้านกระท่อมน้อย
มัน
ปลายสวน
คือมาที่สวนแล้วมันปรุงนิดหน่อยก็อร่อยค่ะ
กินบรรยากาศไปด้วยนะ
กินบรรยากาศไปด้วย
ครับ โอเค ปีโดโอเคไหม เดี๋ยวไปชิมกันครับ